พระอาจารย์ครับ ทุกวันนี้สิ่งยั่วยวนเยอะแยะและก็เข้าถึงง่าย อย่างเช่นโทรศัพท์ มีเยอะได้พบตามทั่วไปเลยทำให้บางทีเราเกิดการสมาธิสั้นเรามีวิธีจัดการปัญหาพวกนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็จากคำถาม ที่เธอว่าเราจะมีวิธีการจัดการกับสิ่งยั่วยวนอย่างไร ครับว่าประการแรกเลยเราก็ต้อง มีสติ รู้ ถึงคุณและโทษของ สิ่งยั่วยวนนั้นก่อนนะครับ และในทางพุทธศาสนาเนี่ยนะครับมีหลักให้เราควบคุม อยู่ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ว่า เราจะเอาอะไรมาควบคุมนะที่เราศึกษากันอยู่ที่นี่นะเราก็มีหลักการอยู่ที่บอกว่าสำรวมอินทรีย์ พอดีในความเป็นอยู่ตื่นรู้ด้วยภาวนา นี่ก็เป็นหลักหนึ่งที่ ในการที่เราจะปฏิบัติไม่ให้ผิดจากในสิ่งที่เรามาเรียนรู้และเราก็จะสามารถที่จะยับยั้งชั่งใจตนเองได้โดยที่ใช้หลักการที่ต้องระมัดระวังต้องรู้ว่าอะไรมี โทษอะไรมีคุณกับเราด้วย ก็นี่ก็เป็น ข้อแรกที่เรานะควรที่จะ ใส่ใจแล้วก็คอยระมัดระวังให้กับตัวเองว่าง่ายก็คือสรุปง่ายๆก็คือเราต้องมีสติควบคุมตัวเองนั่นเองนะครับ